ขายไม่ได้เยอะต่อไปในอนาคตนะถ้าเราขายได้เป็นหลายหลายล้าน เล่นคุณเลยนะครับ ผมขอบอกนะครับภาษีเล่นคุณเลยนะครับ คุณต้องทำให้มันถูกต้องนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมาขายผ่านทางช่อง YouTube ของเราอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องไปทำให้มันถูกกฎหมายนะครับ เนาะเราต้องไปจด ใบประกอบการเนาะใบอะไรล่ะพาณิชย์นะครับ เราต้องทำให้ถูกนะครับ ในการมาขายของออนไลน์ วันนี้เราทำเล่นเผื่อเราขายได้เยอะๆขึ้นไปเนี่ย นะครับสรรพากร ตามตูดแน่นะครับ ย้อนหลังแน่นะครับ เรื่องจริงนะการขายของออนไลน์ของเราในการช่อง YouTube ผลิตภัณฑ์ของเรา ฟังนะครับ เรื่องจริงนะครับ เนาะบางคนก็จะขายน้ำพริก บางคนก็จะขายสบู่บางคนก็จะขายน้ำหอมอย่างนี้นะครับ ผ่านทางช่อง YouTube ของเราเนาะ เอามาโชว์มานั่งขายนะครับ เรื่องจริงนะครับ เราต้องทำให้มันถูกต้อง ถ้าทำไม่ถูกต้องมันก็ผิด มีการอะไรฟ้องร้องกันมันลำบากนะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องเราไปเอาของคนอื่นมานะครับ มันผิดลิขสิทธิ์ดีนะ ที่เจ้าของเขาไม่ฟ้องร้องเรานะครับ ผมขอขอบคุณนะครับเจ้าของลิขสิทธิ์เนาะที่เมตตา เขาก็วางเมลมาให้เรานะครับ ผมก็เข้าไปเมลเขาเนาะไปตอบนะครับ ไปหาเขาเลยผมขอได้ไหมเรามาแบ่ง รายได้กันได้ไหมผมไม่ได้เปิดสร้างรายได้ แต่ผมขอแบ่งรายได้ทั้งหมดให้ได้ไหมเพราะถ้าผมจะเปิด เป็นสร้างรายได้นะครับ ผม ก็ไปติดต่อเขาเงียบเลยนะครับ เบอร์โทรผมก็ให้ไว้เขาไม่โทรมาเลยนะครับ เขาไม่โทรมาเลยนะครับ เขามองไม่เห็นเราดีนะที่เขาเมตตาเรานะครับ ก็เข้าไปที่เมลของเขาด้วยนะครับ เขาส่งเมลมานะครับ ผมก็เข้าไปตอบเขาไง ไปตอบไปอ้อนวอนเขาว่าผมขอได้ไหมว่าคลิปของพี่มันดีอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ เนาะเขาก็อะไรล่ะเขาไม่ยอมตอบเลยนะครับ เมลเขาก็ไม่ยอมตอบผมเข้าไปดูก็ไม่เห็นเมลมาเลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ผมก็ให้ไว้ Facebook ผมก็ ให้เขาไปนะครับเขาไม่ตอบมาเลยนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าช่องเขาก็ไม่ใหญ่นะครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ มีคนตามอยู่ประมาณ200,000นะครับ200,000กว่าเนาะ เขาทำเกี่ยวกับเพลงนะครับเขาทำเกี่ยวกับเพลงนะครับ ผมไปเอาเพลงเขามาไงนะครับ เรื่องจริงนะครับ เพลงเขามาเนาะมันผิดลิขสิทธิ์เขาแล้วก็มีอีกพี่คนหนึ่งเนาะ พี่คนหนึ่งผมก็ชอบเขานะครับ ผมก็ไปดูเขา ผมว่าผมก็คุยกับเขานะครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับ พี่ผมขอแบ่งรายได้กับพี่ได้ไหมผมจะเอาคลิปของพี่มาลง โอ้เขาว่าอันนี้เขาตอบเรามานะครับ อันนี้เขาตอบมา ตอนนี้ยังไม่ได้หรอกครับเนาะปล่อยให้พี่ทำไปซะก่อนเนาะน้องๆเขาก็ว่าอย่างนู้นอย่างนี้แล้วเราตอบกันนะครับโอ้เลยพี่ เนาะขอให้พี่ทำเถอะเนาะมาเป็นกำลังใจให้กันดีที่สุด ติดตามให้กันให้กำลังใจกันและกันดีที่สุดยาวของพี่ไปเลยนะครับเขาพูดอย่างนี้เลยนะครับอันนี้เรื่องจริงนะครับผมได้ คุยกับเจ้าของ ช่องเขานะครับ ผมชอบมากนะครับที่เขาทำการทำคอนเทนต์ ในการนำเสนอนะครับเนาะเราไม่มีรูปภาพเก่า เขามีหมดนะครับเนาะในการนำเสนอประวัติต่างๆนะครับก็ไปดูได้นะครับ ประวัติจังหวัดอะไรจังหวัดยโสธรอำเภอวารินที่ไปที่มาเป็นยังไงเขารู้หมดนะครับ อันนี้คือคอนเทนต์ที่ดีมากนะครับเนาะผมชอบนะครับ ในการนำเสนอของพี่เขานะครับยอดวิวก็ไม่เยอะนะครับ ยอดวิวก็ไม่เยอะเนาะแต่มันคอนเทนต์น่าสนใจนะครับ เป็นอะไรเชิงสารคดีเนาะ นะครับเป็นภาพยนตร์นะครับอันนี้เรามาเล่าสู่กันฟังนะครับกับเพื่อนๆนะครับน้องๆนะครับที่กำลัง จะทำไปในอนาคตในการ ทำช่อง YouTube นะครับเราอย่าไปอัปโหลดของเขามาแม้ว่าเราไม่ได้ไปเปิดปุ่มสร้างรายได้นะครับมันก็ผิดลิขสิทธิ์อยู่ดีนะครับมันไม่เกี่ยวกับเนื้อหานะครับ เนื้อหาคือมันซ้ำซ้อนนะครับอันนี้เราลบนะครับพี่ยูให้เราลบพี่ยูไม่ลบให้เรานะครับ พี่ยูให้เราลบเองถ้าเนื้อหาซ้ำซ้อนนะครับถ้า ผิดลิขสิทธิ์เขานะครับเขาร้องเรียนเรื่องลิขสิทธิ์เขาลบเลยนะครับ เนาะขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกกำลังใจเหลืออีก 10 นาทีนะครับอีก10 นาทีพูดมาแล้วเห็นไหม อีก10 นาทีอีก เดี๋ยวผมดูก่อนเนาะ